สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน Powering the future Empowering the people.
นี่ใช่ไหมฮะเศียรที่8
ใช่
อ๋อ
โอ
เลยองค์นี้เล้ย จริงๆเศียรเนี้ยอยู่ด้านบนมาก่อน
ครับ
แต่ก็มีเหตุการณ์ต่างๆ ตั้งแต่เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นก็ยาก มีการจุดธูปบวงสรวงกันหลายครั้งเลยแปลกเหมือนกัน
เหรอ
ครับ
นะพอปั้นเสร็จแล้วเศียรกลางเศียรสุดท้ายที่จะเอาขึ้นเนี่ยเอาขึ้นยาก
โอ
อ๋อนี่เท่ากับ้ว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าไม่หล่นลงมาคือเศียรที่7หรือเปล่าฮะอ๋อ
ใช่จริงๆ อันนั้นคือเศียรที่7
โอ้
เศียรกลาง แต่พอเอาขึ้นไปแล้วเนี่ยก็มีเหตุอีกให้ต้องเอาลงมา พอตอนเอาลงมาเนี่ยใกล้จะถึงพื้นสลิงมันลูด
ค่ะ
ครับ
คือจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งจะไว้ตรงนี้นะก็คือจะหลบออกไป
ค่ะ
และสลิงมันลูดแล้วก็หล่น แปะตรงเนี้ย
แปะอย่างนี้เลย
ใช่ไม่แตกไม่หัก
ลุก
ฮะ
และหลวงพ่อก็พูดแค่ว่าท่านจะอยู่ตรงนี้ นะด้านหน้าจริงๆปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดไหว้พระปางนาคปกเนี่ยจะให้ไหว้ด้านบนซึ่งให้ไหว้พระต้นแบบ
อ๋อ
อันนี้เป็นพระต้นแบบ
ค่ะ
อ๋อครับ
ก่อนที่จะปั้นสด
อ๋
ขึ้นเป็นพระ
อ๋อ
อ
ปางนาคปกองค์ใหญ่แล้วก็เลยแยกมาตรงนี้ให้ไหว้องค์พญานาคราช
จะบอกว่าอย่างแรกที่หนูสังเกตนะคะหลวงพี่คือปกติเนี่ยสีของพญานาคก็จะสีแตกต่างกันตามตระกูลที่นี่เป็นสีเขียวกับสีทองอะค่ะ
จริงๆแล้วด้านนี้เราจะเห็นอยู่2องค์อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี2องค์อันนี้เรียกว่า4ตระกูลใหญ่ของ
ครับ
ค่ะ
พญานาคราช
สีก็จะไม่เหมือนตรงนี้
อืม
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ไม่อ๋อเพราะว่านี่สีทองก็คือเป็นวิรูปักเขหิ
วิรูปะ
วิรูปัก
นะอันนี้เอราปถะ
เอราปัต
สีทองจะเป็นสีของพญานาคชั้นสูงและก็มีความเชื่อว่าเป็นตระกูลที่ดูแลเหล่าพญานาคทั้งหมดด้วย
อืม
ครับ
อ๋อ
ส่วนนี้อาจจะเห็นกันบ่อยแล้ว
ค่ะ
กับสีเขียวเอราปถะไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่แม่ย่าเนอะอันนี้
ครับ
อืม
เด่นๆเลยขอโชคขอลาภอำนาจบารมีในการขอตรงนี้ก็ใครมาวัดแดงไม่อยากให้พลาดนะ
ค่ะ
ครับ
บนใต้ท้องพญานาคราช
โอ้
โอ้โห
โหมาอยู่ใกล้ๆอะ
ใหญ่จริงๆมองข้างล่างยังไม่รู้สึกว่าใหญ่มากขนาดนี้
โอ้ องค์ใหญ่มาก อ่ะทีเนี้ยเวลาคนมาขอพรท่านค่ะมาขอเรื่องอะไรแล้วสำเร็จคะหลวงพี่
ส่วนใหญ่เนี่ยโชคลาภเงินทองการงานขอได้จะเอาอะไรมาถวายบอกท่านได้แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยคือไข่ต้ม
อืม ฮ
ครับ
นะ
จะมูนี่คือมาถึงปุ๊บไหว้ขอพรแล้วถ้าสำเร็จแล้วเอาไข่ต้มมาถวายใช่ไหมคะ
ใช่ ไข่ต้มแต่จริงๆหลังๆเนี่ยอาตมาก็แนะนำนิดนึงเพราะว่าบางทีไข่ต้มมาเยอะ
ค่ะ
ครับ
แล้วมันเก็บได้ไม่นานอาตมาก็เลยจะแนะนำให้เป็นไข่ดิบถ้าเกิดโยมไม่ได้ลากลับไป
อ๋อ
ครับ
เองอาตมายังนำไปช่วยชาว
ไปแจกจ่าย
เอ
บ้านใช่ที่
ชาวบ้านได้เขา
อ
เขา
ไปทำอาหาร
ไม่ค่อยมีเป็นบุญเป็นทานต่อไปด้วย
ครับ
โอ้ดีจัง
นะและไข่ดิบเนี่ยอยู่ได้นานกว่าก็จะ
เคยมีคนแบบว่ามาขออย่างเงี้ยฮะแล้วแบบสำเร็จถวายไข่มากสุดกี่ฟองครับ
เท่าที่เห็นเนี่ยไม่ต่ำกว่าหลักพันฟองนะ
อื
พันฟองเขาขออะไรอ่ะ
ม เออ
ถึงบอกว่าไม่อยากให้เป็นไข่ต้มไง
โอ
เออ
พอมันเยอะมากๆมันกินกันไม่ทัน
้
เออ
เคล็ดลับของการขอพรที่นี่อีกวิธีหนึ่งที่ได้ประสิทธิผล ให้ใช้มือและหน้าผากประทับไปบนเกล็ดของพญานาค พร้อมอธิษฐานขอพร มีความเชื่อว่าประสบผลสำเร็จดีนักแล แต่จะขอได้เพียงเรื่องเดียวเท่านั้นค่ะ และเมื่อไหว้ขอพรเสร็จแล้วอีกหนึ่งจุดคือด้านซ้ายขององค์พระนาคปลก จุดนี้เชื่อว่าเป็นจุดที่สามารถรับพลังดีๆเข้าตัวได้ค่ะ ใครได้มาก็ลองมาดูกันได้นะคะ
อ๋อนี่ไงพอมาลงมาอีกด้านหนึ่งอ่ะจะเป็นอีกสอง
อ๋อ
ใช่
สีนะ
ค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีก2ตระกูลใหญ่ที่บอกนะอันนี้ตระกูลฉัพพยาปุตตะจะเป็นตระกูลสีลุงใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามขอกับองค์นี้ได้เลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตระกูลกันหาโคตมะก็จะเป็นตระกูลสีดำจริงๆท่านเนี่ยก็มีอำนาจบารมีแต่จะเป็นด้านเทาๆหน่อย
อืมเราทำเรื่องบันเทิงนี่เป็นองค์นี้ไหมคะอืม
ถูกต้องนี่แหละเรื่องความสวยความงามเรื่องบันเทิงเรื่องการพูดการจาการค้าการขาย
เออ เออ
ครับ
ก็จะเป็นองค์นี้เลย
อ๋อครับซึ่งทิปนะ
สามารถขอพรกับองค์นี้ได้
ทิป
ครบแล้ว
แต่ก็อย่างว่านะองค์พญานาคราชทุกองค์ทุกสายทุกตระกูลก็จะประทานพรให้ได้อย่างแรกเรื่องโชคลาภเงินทองการงานการเงินแต่ก็อยู่ที่การสร้างบุญกุศลของผู้นั้นด้วย
ครับ
อืม
ครับต้องทำบุญด้วยนะครับไม่ใช่มาขออย่างเดียว
นะ ถูกต้อง ถูกต้องอย่างเริ่มแรกเราต้องเป็นผู้ให้สร้างบุญสร้างกุศลแผ่ให้กับท่านบ้าง
ครับ
แล้วก็ค่อยมาขอท่านกัน จ้ะ
ค่ะ
สาธุครับ
แล้วมาที่วัดนี้คุณผู้ชมสายมูไม่ควรพลาดมากเพราะว่ามีพิธีโบราณคือพิธีสวดใบขนุน
ถูกต้อง
คืออะไรครับ
ค่ะ
พิธีสวดใบขนุนเป็นพิธีที่หลวงพ่อเจ้าว่าทำพิธีนี้มานานมากและได้สืบสานมาจากครูบาอาจารย์ก็ยังทำอยู่ในทุกวันนี้นะเขาเรียกว่าเป็นพิธีสวดใบขนุนหนุนธาตุหนุนดวงหนุนชีวิต
อ๋อครับ
และใช้ใบขนุนจริงๆ
อ๋อ
ใครที่อยู่ในสายมูบางทีอาจจะเคยรู้ว่าต้นขนุนเนี่ยใช้เกี่ยวกับวัตถุมงคลได้ทั้งหมดเลย
เออ ค่ะ
ครับครับ
ในพิธีนี้จึงใช้ใบขนุน
เดี๋ยวพาพี่ก๊อฟไปดูด้านในเลยค่ะ
ไปไปไป
เชิญเดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยคนต้องใช้ทางน้ำเนอะแล้วไปงานบุญหรืองานศพตอนกลางคืนแล้วมีความเชื่อว่าเมื่อก่อนอะผีดุ
ก่อนจะไปมูกันต่อวันนี้เรามีเคล็ดลับการดูแลผิวหน้ามาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับยศอยู่กับอาหมูดิโลกครับสวัสดีครับอาหมูคร
สวัสดีครั
บัโหคุณผู้ชมครับนั่งใกล้ๆขนาดนี้บอกได้คำเดียวเลยครับว่ายังหล่อเหมือนเดิมเปียบเลยอาหมูทำยังไงครับทำไมถึงยังคงดูดีได้แบบนี้ตลอดเวลาเลยฮะ
บ ก็ต้องบอกว่าหันมาใส่ใจดูแลตัวเองได้อย่างทันเวลาเนี่ยช่วยได้นะครับคุณผู้ชมเพราะอย่างปีนี้อาหมูเนี่ย67 ปีเต็มก่อนหน้านี้เนี่ยผิวหน้าอาหมูเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ
ก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับเพราะว่าเคยละเลยเคยไม่ใส่ใจลองไปดูภาพนี้กัน
อืม
เห็นไหมครับภาพนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันหมองคล้ำ
ครับ
หน้าโทรมมากเลยช่วงนั้นนะครับเรียกว่าริ้วรอยก็มานะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าผากเห็นไหมหน้าผากใต้ตาหางตาเนี่ยเป็นเส้นๆเลยตีนกาไม่ต้องพูดถึงเรียกว่ามาเต็มเลยร่องแก้มสิมันกลายเป็นร่องน้ำหมากไปแล้วเห็นไหมฮะลากยาวจรดมาถึงคางเลยทีนี้พอเรื่องริ้วรอยมาเนี่ยนะครับก็ปัญหาคือหน้ามันก็พังยับเลยสง่าราศีเรียกว่าไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเชื่อว่าน้องยศเนี่ยตอนนี้30
อืม ครับ ครับ
ต้นๆแล้ว
32ใช่ครับ
แต่คุณผู้ชมสิครับ40 บวก 50 บวกยังไงก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้เหมือนผมแน่ๆเพราะฉะนั้นโชคดีของผมนะครับที่ลูกสาวและภรรยาผมเนี่ยแนะนำให้ใช้เซรั่มตัวนี้ครับ ไตรราจีน่าช่วงแรกที่ใช้เนี่ย
ครับ
อาหมูก็ลองใช้ดูนะครับรู้สึกได้ทันทีเลยครับว่าหน้าเราเนี่ยนุ่มแล้วก็มีความชุ่มชื้นเกิดขึ้นในเนื้อผิวที่แห้งกร้านตอนนั้นต้องบอกว่านี่คือจุดเด่นของเซรั่มตัวนี้เลยครับดังนั้นก็เลยประทับใจใช้สักระยะหนึ่งผลลัพธ์เนี่ยตอบสนองต่อผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆชัดเจนขึ้นริ้วรอยนะครับที่เคยมีเหมือนอย่างในรูปเมื่อสักครู่หน้าผากตีนกาใต้ตาที่เคยมีปัญหาเนี่ยมันแลดูเบาลงอ่ะ
อืม ครับ
มันแลดูจางลงด้วยและถ้ากล้องเข้ามาใกล้ๆนะก็จะเห็นผิวหน้าของคนที่มีอายุ 67 ปีอย่างอาหมูเนี่ย
โหเนียนกริบมากเลยฮะ
ยศ ได้ขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าพอใจมากเลยแล้วน้องยศนี่
ครับ
วันนี้ไหนๆอาหมูมาคุยยกบ้านเป็นครั้งแรกเนี่ย ขออนุญาตเอาใจแฟนๆรายการนะครับยกโปรที่1 ปีจะมีเพียงไม่กี่ครั้งมาให้ครับ
อืม
เป็นโปรลับครับให้รีบกดโทรมาที่ 1577 ขอเพียงแค่ว่าจองให้ทันในรายการนี้ส่วนเรื่องเงินนะครับยังไม่ต้องจ่ายสักบาทหนึ่งพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายนะครับแต่ย้ำว่าต้องจองสิทธิ์ก่อนนะครับโทรมาที่ 1577 หรือและแอตตาราจีน่านะครับโทรมาตอนนี้ในรายการนี้เท่านั้นนะครับวันนี้คุณผู้ชมได้แบบนี้เลยครับเซรั่มไตรจีน่า2 กระปุกใหญ่แล้วก็ได้ 1 พกพาโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวอีก 1 แล้วก็ได้อีก 1 กันแดดทั้งหมด 5 ชิ้นปกติราคาเต็มคือ 9,300 บาทนะครับแต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับเซตนี้ทั้งเซตเนี่ยเซตใหญ่ๆเนี่ยใช้ได้นานถึง 3-4 เดือนนะครับคิดเป็นราคาแล้วเนี่ยนะครับต่อวันก็วันละ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าโลชั่นตัวนี้นะครับปกติเนี่ยหลอดหนึ่งก็ตกพันกว่าบาทแล้วหอมมากนะครับส่วนกันแดดหลอดนี้สิครับอาหมูชอบมากเลยปกติหลอดละ 1,500 บาทนะครับค่า SPF 50 PA 4 บวกบวกทั้งหมดนี้เนี่ยแถมให้เลยครับฟรีเลยแค่ของแถมทั้งหมดนี้ก็เกือบ 7,000 บาทแล้วนะครับโปรชุดใหญ่แบบนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง 2,990 บาทคุ้มมากๆรีบโทรมาที่ 1577 หรือและไตรจีน่านะครับโทรมาตอนนี้นะครับในรายการนี้เท่านั้นนะครับได้เซรั่มไตรจีน่า2 กระปุกใหญ่ได้1พกพานะครับได้1โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวแล้วก็ยังได้อีก1กันแดดนะครับทั้งหมด5ชิ้นปกติ 9,300 บาทแต่วันนี้จ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับในภาพนี้ก็จะเห็นได้ว่านี่คือพี่น้องๆผมในวงการนะครับเป็นตัวพ่อตัวแม่นะครับล่าสุดคุณใหม่เจริญปุระทุกคนเนี่ยใช้ไตรจีน่าจริงถึงกล้าพูดและกล้าการันตีถึงผลลัพธ์อย่างอาหมูเนี่ยเวลาเจอเพื่อนๆในวงการไปเจอแฟนละครนะครับจะมีคนถามว่าใช้ไตรจีน่าจริงไหมตอบตรงนี้นะครับใช้ทุกวันเลยจริงๆมา4 ปีแล้วและหลายคนก็ใช้ตามและได้ผลลัพธ์ที่ดีก็วันนี้ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองเปิดใจใช้ดูนะครับโทรมาที่ 1577 หรือและไตรจีน่านะครับคุณผู้ชมได้เซรั่มไตรจีน่า2 กระปุกใหญ่ได้1พกพาได้1โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวและก็ยังบวกอีกกันแดดทั้งหมด5ชิ้นคุ้มมากๆนะครับปกติ 9,300 บาทแต่จ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับโปรนี้ส่งฟรีรูดบัตรได้เก็บเงินปลายทางก็ได้ครับรีบโทรมาที่ 1577 ครับ
เซตนี้นะฮะจัดให้แบบเต็มๆเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาหมูดีหลกด้วยนะครับที่มาบอกเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยคร
ครับ ครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ